ดราม่าร้อน เอฟเอ เผยเหตุการณ์เดือดที่ทำให้อาร์เน่ สล็อต กุนซือลิเวอร์พูล โดนใบแดงหลังเกมเสมอเอฟเวอร์ตัน 2-2 เกิดอะไรขึ้น สล็อตเดือดจัด หลังจบเกม เขาเดินเข้าไปจับมือไมเคิล โอลิเวอร์ ผู้ตัดสิน แต่กลับพูดว่า คุณให้ทุกอย่างกับพวกเขาหมดเลย Star หวังว่าคุณจะภูมิใจกับการตัดสินนี้นะ Star และยังไม่จบ ผ่านไปแค่1 นาที สล็อตเดินกลับมาอีกครั้ง แล้วพูดว่า ถ้าเราพลาดแชมป์ ผมจะโทษคุณเลย Star จากนั้นเขาหันไปตะโกนใส่ผู้ช่วยผู้ตัดสินว่า นี่มันน่าขายหน้ามาก Star และนี่คือผลที่ตามมา ใบแดงทันที แบน2 นัด ปรับเงิน 70,000 ปอนด์ สล็อตยอมรับว่าเขาหัวร้อนเกินไป แต่ยืนยันว่าไม่ได้ใช้คำพูดแรงขนาดนั้น แต่ เอฟเอ ก็ยังยืนกรานว่าคำพูดของเขาเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และไมเคิล โอลิเวอร์ล่ะ ล่าสุดไม่ได้ชื่อทำหน้าที่ในพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ ก่อนหน้านี้ก็โดนดราม่าหนักจากการแจกใบแดงผิดพลาดหลายครั้ง แฟนลิเวอร์พูลคิดว่าโทษนี้สมควรหรือไม่ คอมเมนต์กันเลย แล้วเจอกันใหม่กับข่าวร้อนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม